สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ ครูจะพาทุกคนนะคะมาทำการเปลี่ยนรูปหรือว่าใส่รูปโปรไฟล์ของ Digitpush กันนะคะอ่ะอันดับแรกเลยนะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่นะคะเว็บ Digitpush กันก่อนนะนะคะอ่านี่ครูกดเข้ามาแล้วเรากดล็อกอินเข้าไปเลยค่ะ อ่ะทีนี้นะคะจะมาที่ตรงนี้ใช่ไหมคะอ่ะมาที่หน้าแรกของเราเนาะทีนี้ให้เพื่อนๆนะคะ ไปกดตรงนี้เลยนะ กดตรงรูปนี้ค่ะอ่ะคลิกไปเลยนะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะจะขึ้นมานะคะว่าให้เราอัปเดตโปรไฟล์นะแถวแรกเลยนะคะ นะแถวแรกนะคะ ตัวนี้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้เลยนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่ะเสร็จแล้วเห็นไหมคะเขาก็จะขึ้นรูปมาแบบนี้นะถ้าใครที่ใส่รูปแล้วก็จะเป็นแบบนี้เหมือนครู แต่ถ้าใครที่ยังไม่ใส่นะเราก็กดนะคะไปที่ตรงนี้นะคะ กดไปที่กล้องถ่ายรูปเนี่ยตรงนี้นะคะอ่ะลองคลิกเข้าไปดูค่ะ อ่ะเมื่อเราคลิกเข้าไปนะก็แน่นอนค่ะเขาก็จะนะให้เราเปลี่ยนรูปนะเพื่อนๆก็เลื่อนนะคะ อ่ะบางคนเลื่อนไม่เป็นนะคะ มันจะมีอ่ะตรงนี้นะ จะมีตรงนี้ค่ะนะให้เราไปคลิกแล้วก็เลื่อนขึ้นเห็นไหมคะอ่าก็จะมีตำแหน่งตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกนะคะ ไปเลือกตรงนี้เลยนะคะ Choose Image นะคะอ่ะคลิกเข้าไป นะคะ แล้วก็เลือกค่ะว่าเราจะเอารูปที่ไหนนะอ่ะสมมุติไปที่ไฟล์เนาะ นะคะ ก็อ่ะนะก็จะขึ้นมาให้เราเลือกรูปนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเราก็แค่เข้าไปคลิกเลือกรูปแค่นั้นเองค่ะนะคะ เมื่อเราคลิกอ่ะสมมตินะ สมมติอ่ะครูเป็นรูปนี้นะสมมตินะนะคะ สมมตินะคะอ่ะเคลื่อนไปมาได้นะ เอานิ้วจิ้มไปเลยนะคะ สมมุติเอารูปนี้นะคะ เราก็กดนะคะ ถ้าเราโอเคแล้วนะคะ ชอบใจ เราก็มากด save ตรงนี้นะคะ กดคำว่า save ตรงนี้นะ ก็จะเป็นการนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แค่นี้เองนะ ไปลองทำกันดูเลยนะคะ